พวกคุณข้าราชการเมืองไทยนักการเมืองคุณทำวรนุชอะไรอยู่เนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมเศร้าแล้วก็ทุเรศสมเพชประเทศไทยจริงๆ ท่านผู้ชมที่อยู่ที่แม่สายเชียงรายขอให้ได้รับความเห็นใจจากผม ผมเห็นใจจริงๆธุรกิจเศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้วโดนน้ำท่วมอีกคนที่ลำบากที่สุดคือคนหาเช้ากินค่ำ สถานการณ์ทางภาคเหนือเชียงรายนั้นหนักหนามากท่านผู้ชม เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยคนเชียงรายส่วนใหญ่บอกเป็นสถานการณ์ที่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น เป็นน้ำท่วมที่หนักหนาที่สุดในรอบ แปดสิบ ปีหรือร้อยปีเลยทีเดียวตอนนี้นอกจากทีมข่าวของผู้จัดการออนไลน์แล้วที่อยู่ในพื้นที่ผมยัง ได้ให้ทีมข่าวสนธิ X ลงไปช่วยเสริมเพื่อรายงานสถานการณ์ล่าสุดจะมีการไลฟ์ผ่านเพจ sondhitalk อยู่ตลอดเวลาอีกเรื่องน้ำท่วมเชียงรายเป็นเรื่องที่ผมสะเทือนใจได้เห็นอกเห็นใจชาวเชียงรายมากเพราะผมมีบ้านพักอยู่ที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเช่นกันนะฮะ แต่ประเด็นที่ผมอยากจะพูดวันนี้ท่านผู้ชมครับฝากให้คิดท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยจัดสรรงบประมาณสำหรับบริหารจัดการน้ำหนึ่งแสนล้านบาทต่อปี สิบปีก็ล้านล้านแล้วสองล้านล้านเนี่ยยี่สิบปีที่ได้งบประมาณมาเนี่ยนะท่านผู้ชมเท่ากับเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของงบประมาณแผ่นดินเลยนะ ทุ่มเงินไปมากมายมหาศาลแต่เรากลับได้น้ำท่วมเชียงราย ซึ่งไม่เคยท่วมมาก่อนในแปดสิบปีร้อยปี ประเทศไทยมีทั้งภัยแล้งและอุทกภัย ซ้ำๆทุกปีในวงกว้างประเทศไทยเป็นน่าจะเป็นประเทศเดียวมั้งในโลกนี้ที่มีทั้งแล้งและน้ำ ในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีการทำแผนแม่บท ยี่สิบ ปี คือข้าราชการไทยและนักการเมืองไทยเนี่ยมันชอบ มีอะไรที่มันเท่หล่อ จัดตั้งองค์กรระดับชาติกำหนดยุทธศาสตร์น้ำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่ สิบเจ็ด ปีแล้วท่านผู้ชมครับไม่ได้ช่วยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวภัยแล้งก็มีงบแก้ภัยแล้งน้ำท่วมก็มีงบแก้น้ำท่วม แทนที่จะเอาน้ำที่มันเหลือมาเนี่ยมาใช้ช่วยเหลือในภัยแล้งกับไม่ทำแบบนั้น หรือบริหารน้ำเพื่อไม่ให้มันท่วมมากแบบนี้ ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม เดือนสิงหาคมเดือนที่แล้วปัญหาน้ำท่วมในประเทศเราครอบคลุมพื้นที่เกือบ เก้าแสนล้านไร่กระทบประชาชนเกือบล้านคนนี่ยังไม่นับว่าพอย่างเข้าเดือนนี้กันยายนก็เกิดน้ำท่วมอย่างใหญ่ที่แม่สายเชียงรายกระทบผู้คนอีกหลายแสนคน เชียงรายนั้นเป็นจังหวัดที่ได้รับงบประมาณในการบริหารจัดการน้ำท่วมมากที่สุดติดสิบอันดับแรกของประเทศไทย อยู่อันดับที่เจ็ดได้งบประมาณประมาณ สอง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท อันดับที่หนึ่งคืออุบลราชธานี สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้าน กาญจนบุรี สองพันสามร้อย กรุงเทพ สองพันสามร้อย ล้าน สงขลา สองพันสามร้อย ล้าน นครศรีธรรมราช สองพันสองร้อย ล้าน นครราชสีมา สองพันสองร้อย ล้าน เชียงรายอันดับเจ็ด สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้าน งบประมาณท่านผู้ชมครับที่ได้มาสำหรับบริหารจัดการน้ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีต่อเนื่อง สิบ ปีก็ล้านล้านบาท ส่วนใหญ่ก็อยู่ในหน่วยงานกรมชลประทาน กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย อยู่ที่กรมชลประทาน หกหมื่นสี่พัน ล้านบาท กรมโยธาธิการและผังเมืองมหาดไทย สองหมื่นสี่พัน ล้านบาท ที่เหลือก็กระจายไปหน่วยงานต่างๆ เช่นกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพย์ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท การประปาส่วนภูมิภาค สามพันแปดร้อย ล้านบาท กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพย์งบ สองพันแปดร้อย ล้านบาทเป็นต้นนะกรมทรัพยากรนี้ได้สองก้อน มีทรัพยากรน้ำ กับทรัพยากรน้ำบาดาล รวมเบ็ดเสร็จแล้ว ห้าพันหกร้อย ล้าน บวกอีก สองพันแปดร้อย ล้านนะฮะก็เป็น แปดพันสี่ร้อย ล้านบาท กรมทรัพยากร นี่ผมยืนยันเลยนะผู้ชมครับ ยืนยันนั่งยันเลยว่าไอ้งบประมาณบ้าเนี่ยแม่งมีการคอร์รัปชันอย่างมหาศาล ถ้าไม่มีการคอร์รัปชันอย่างมหาศาลแล้วเนี่ย มันไม่มีน้ำท่วมแบบนี้หรอก สิบปีคุณมีงบประมาณที่ต้องใช้แก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องภัยแล้ง หนึ่งล้านล้านบาท คุณคิดว่าเป็นเงินที่น้อยเหรอ พวกคุณข้าราชการเมืองไทยนักการเมืองคุณ ทำวรนุชอะไรอยู่เนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆนี่คือสิ่งที่ผมเศร้า แล้วก็ทุเรศ สมเพช ประเทศไทยจริงๆแล้วนักการเมืองแม่งก็โกหกเช้าโกหกเย็นข้าราชการ ก็โกหกเช้าโกหกเย็นเหมือนกัน รับงบประมาณไปหนึ่งร้อยบาท ทำจริงๆเนี่ยไม่ถึงสิบบาทหรือยี่สิบบาทที่เหลือเข้ากระเป๋าตัวเองแล้วพรรคพวกตัวเอง ประเทศไทยมันจริงๆนะท่านผู้ชมครับมันล่มสลายมานานแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งจะล่มสลาย ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม